ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อพอกับป๋าโกคนโกผมกับโปกับส่งเก่านะครับเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่แถวเสรภูมินี่นะครับเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งควายงามนะครับควายงามนะครับมื้อนี้ ของคุณของของคุณพ่อผ้านะครับนะอยู่บ้านหนองหิงหายนะครับเนาะ
บ่เอาพ่อบ่เอา หาบหยังจะว่าเป็น
นะครับมาเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่คือ อัตลักษณ์ชัดเจนควายไทยแท้นะครับพี่น้อง เลี้ยงง่าย เบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งหน้าตาครับเบิ่งเนี่ยเบิ่งขาเบิ่งแข้งครับเนาะ
โอ
ใหญ่นะครับเนาะ
้ เอาลูกมาพี่มา
อันนี้เอาไปเห็น้แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
เอ ย มารวยมารวย
สำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ ของคุณพ่อผ้านะครับเพิ่นก็
พี่มาพี่
อ่านะครับเบิ่งเบิ่งนะครับเบิ่งอัตลักษณ์ชัดเจนบ่ครับ
มารวย พี่มา เกิน
อ่ะ
เดี๋ยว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 หยอดหยอดหยอด
อยากตื่นจังหน่อยนะครับเนาะพี่น้อง นะครับ เบิ่งได้ลูกไส้เพิ่นพร้อมตัวครับนี่พุ่นลูกไส้อ๋อเป็นยังไงครับพี่น้อง
เบิ่งไอ้
เบิ่งลูกไส้ครับลูกไส้
เราเบิ่งอย่างเรา
อายุสองเดือนบ่ครับนี่
สองเดือนเป็นมือเนาะ
อายุสองเดือนนะครับลูกไส้อายุสองเดือนนะครับนี่แม่ นะครับนะครับเนาะตื่นกล้องจังหน่อยนะครับเพราะไม่เคยเข้ากล้องเนาะเป็นยังไงครับอ่าเนาะ
เออมาหยังด้วย
อันนี้หูครับเนาะ
ด้วยด้วย
หูครับงามพร้อมนะครับเนาะ
บ่หยังลูกบ่หยัง
เบิ่งลูกไส้หน่อยเพิ่น
กินเลยกินเลย กินเลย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 
เบิ่งลูกไส้ครับโอ้นะครับเนาะ
เออบ่เพิ่นบ่พอใจ
อัตลักษณ์ชัดเจนครับควายไทยแท้นะครับตาเตี้ยมแก้มจ้ำเบิ่งขาใส่ถุงเท้านะครับเนาะ
คือเพิ่นนั่นน่ะง่ายคันคันเราเอ่อ
นะครับ
ที่ออกไปเราสิเอื้อนเฮามันจะ
เรื่องนม มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งจุดสังเกตนะครับอ่าจุดสังเกตของน้องตัวนี้นะครับเนาะ มีหาบเงินหาบทองครบทั้งสี่ขังเลยนะครับเนาะพี่น้องนะครับ
มันเบิ่งพ่อเบิ่งพ่อเบิ่งเอาจอดจอดเดี๋ยวด้วยเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง
นะครับ แต่ว่าอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับ เนาะ
เบิ่งแล้วพอดีไป เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งจอดจอดจอดพ่อเฮาเบิ่งเลยลูก
นะครับนะครับนี่นี่ครับเนี่ยคุณพ่อบ้างกันนะ
จอดลูกจอดก่อน
เออจับจับไว้พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวสิท้าย
จอดลูก จอดลูกเบิ่ง
นะครับ
จอดเบิ่งลูกจอดก่อนจอดก่อน
นี่ครับนี่นี่คือเจ้าของผู้ผู้ดูแลนะครับคุณพ่อผ้านะครับเป็นผู้ดูแลน้องเขานี่เนาะครับเนาะ
เบิ่งเด้อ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  เอาลูกเอา
อ่ามือนี่สิผ้าพี่น้องมาเบิ้งคักๆครับเนี่ยคือ
ให้ ให้พ่อเบิ่งเบิ่งนะ
อ่าเบิ้งหน้าตาเบิ้งอ่าคุณพ่อจุดเด่นของน้องหมู่ไหนเนี่ยจุดจุดเด่นหม่องไหนเนี่ยครับ
ยกขึ้นลูกยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นนะ อ่าจุดนึงเนี่ยคือนี่แหละครับหาบไอ้
จุดเด่นหม่องไหนเนี่ยมีมีอย่างเนี่ยครับ
ไอ้มีหาบเงินนำท้องนี่แหละครับ
มีหาบเงินหาบทองนะครับ
ครับเออ
อ่าซีซีจุดนี่เนาะครับเนาะ
ครับไอ้ลูกจิ้มเราครับ
ใช่ตัวไหนครับ
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้นี่เขาเอิ้นแจ่มจำนะครับแจ่มจำอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับกล้วยไทยเนาะ
ครับ ครับครับ ใส่ถุงขาครับใส่ถุงขาครับ
ใส่ถุงเท้าความเนาะถุงขาถุงเท้าความเนาะ
ครับ
อ่าน้องตัวนี้มีลูกมาจากตัวแล้วครับพ่อ
เอ่อนี่ สามกับตัวนี้แหละครับสามกับ
อ๋อมีลูกมาสามตัวแล้วนะครับ
ครับไอ้
นะครับ
น้อยนะครับ
มีลูกมาสามตัวแล้วมื้อนี้น้องก็เตือนจะหน่อยนะครับเตือนจะหน่อยเนาะเพราะว่า
เออเป็นกล้องเราไม่เคยเห็นกล้องครับ
บ่ บ่เคยทายทายเนาะครับเบิ่งนมนะครับ
เออ เออเบิ้งไอ้นก
เขาสังเกตเบิ่งวิงัวควายที่ให้ลูกดีเนาะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ครับไอ้นม
เบิ่งเรื่องน้ำนมเป็นบ่พ่อ
เดี๋ยว เรื่องเรื่องครับเรื่องไอ้เรื่องน้ำนมมันแข็งไอ้ใจ
อ่า อ่าเบิ่งเรื่องน้ำนมนะครับเด้อ
ครับใต้มัน
นะครับเบิ่งเรื่องเรื่องน้ำนม เสียนน้ำนมนะครับเนาะเบิ่ง เบิ่งน้ำนม
กินลูกกินกินมันรวยมันรวย
นะครับเบิ่งเรื่องน้ำนมครับ
เดี๋ยวไอ้พ่อของเบิ่งเนี่ยลูกไอ้พ่อของเบิ่งเนี่ย
กับอยากตื่นตื่นยังหน่อยนะครับ
ย่านว่าย่านว่าย่าน
สีมันตื่นทรงผมเหรอคือ
เตือนเตือนเบิ่งมั่งละ
ตื่นทรงผมนะครับ
เอ่อครับตรงนี้มันเนี่ยเด่นของเขาครับ
โอ้เบิ่งบักผ้าบ่ครับ
ครับไอ้
เขาเอื้นว่างไดครับพ่อนั่น
ตรงนี้ครับไอ้ผมกับบ่ฮู้กันแต่ว่าตรงนี้เขา เอ่อมีมีหยังก่อน
โอ้อ่องข้อดิบ่ครับอ่องอ่องอ่องเนาะครับอ่องข้อ
ครับครับครับไอ้ นี่มันหนา มันหนามัน
นะครับหนาเนาะครับเนาะ
เอ่อหนาแน่น
เบิ่งหางครับหางใหญ่เนาะครับ
ครับหางเขาหางดี
นะครับ เข่าหางดีนะครับ
หางตรง หางตรงครับ
นี่แหละครับคือ
ประสานหลังดี
อีก ความงาม อีกตัวแม่หนึ่งนะครับสำหรับควายแม่พันธุ์สำหรับผู้ที่อ่ามองหาควายสิเอาไปเลี้ยงนะครับเบิ่งอัตลักษณ์ชัดเจนบางบางคนก็อาจบ่ทันมีความรู้นะครับมื้อนี้ก็ได้โอกาสดีป๋าโกพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะขอความรู้จากคุณพ่อพาเนาะครับอ่าผู้เพิ่นเลี้ยงมาก่อนเนาะครับคันสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากเลี้ยงเนาะครับอัตลักษณ์ควายไทยเป็นจังไดก็คือเพิ่นว่าตาแต้มแก้มจ้ำเนาะครับมันมันฮู้จังไดครับพ่อนี่คันคันควายอยากฮู้นี่เฮ็ดจังได
มีหาบเงินหาทองอ่ะ งูครับงู มันงูมัน คือยังไงการบอกของมันมันรู้จักความครับ
ฮู้จักความเนาะฮู้จักความเว้าหยังก็ฮู้แม่นบ่
คือมันรู้จักความเลยล่ะ
นี่ครับเบิ่งกินหญ้ากินหญ้าดีครับนี่เบิ่งเล่มเล่มหญ้าดีนะครับ ว่าลูกลูกไส้เนี่ยบ่เขามาไกลนะครับอายอายกล้องเนาะนะครับ นะครับ ครับ
นม ใหญ่ นี่แหละมันเนี่ย
เอาครับกล้วยอยากตื่นจังหน่อยเนาะนิดนึงนะครับพอว่าเคยป่ะ เอา
เน่นมันหามเมืองน้ำท้องเราเต็ม
ครับ นี่ครับ เนาะครับมาเบิ่งถ่ายจังน้อยเนาะครับ
เบิ่งหามเงินหามท้องเราเด่น
มาเบิ่งถ่ายจังน้อยครับถ่าย
คือในอกของเราตรงนี้ แข็งแรงเออมึงนี่
เบิ่งเรื่องน้ำนมไหมครับมึงลูกสองเดือนนะครับ
เออ เฮ้ยนี่ยัง บ่ฮู้
อ่าตอนนี้ทับไปแล้วไหมครับพ่อนี่
ครับแล้วครับครับไปเจ้าบ่มครับ
อ่า อ๋อเพิ่นทับเบิ่มพันล้านไว้นะครับพี่น้องนี่เนาะ
บ้านลั่นครับ
อ๋อทับไปแล้วอ่าเพิ่งบ่ทันผ่านรอบนะครับบ่ทันผ่านรอบ
ยังบ่ทันทานอยู่ครับ
เนาะครับนะ โอเคนะครับ อ่าต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อพานะครับนี่ที่ให้โอกาสให้ป๋าโกเขามาอ่าอ่าถ่ายทอดความรู้สู่พี่น้องเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ป๋าโกขอฝากช่องป๋าโกเกษตรฟาร์มนะครับอ่า
โก
ฝากพี่น้องเนี่ยนะครับอ่าซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจป๋าโกนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับโอกาสหน้าพอกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ